ต้องบอกว่ากลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์บนโลกออนไลน์เมื่อลือสะพัดนักร้องชื่อดังกระต่ายพรรณนิภาวัย สิบห้า ปี ซุ่มตั้งท้องผู้จัดการส่วนตัวจนคลอดลูก นี้ในโลกออนไลน์ได้แชร์คลิปวิดีโอของกระต่ายพรรณนิภาจนว่อนโซเชียล เมื่อเธอนั้นดูอวบมีน้ำมีนวลผิดปกติ นอกจากนี้ยังใส่เสื้อผ้าตัวใหญ่โคร่ง ซึ่งชาวเน็ตตาดีจับพิรุธถึงท้องที่ดูโตผิดปกติ ซ้ำการอัดคลิปช่วงหลังๆมักจะหาอะไรมาปกปิดท้องอยู่เสมอ อีกทั้งใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวคุณแม่ของสาวกระต่ายนั้นก็ได้โพสต์อุ้มเจ้าตัวน้อยที่ใส่หมวกรูปกระต่าย ซึ่งจากกรณีนี้ทำให้ชาวเน็ตออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากมาย เพราะว่าเธอนั้นกำลังเจอข่าวลือพ่อของเด็กเป็นผู้จัดการคนใกล้ชิดที่เมื่อสองปีที่แล้วเคยโดนอดีตภรรยาออกมาแฉความสัมพันธ์ ว่าเขาทั้งคู่นั้นเป็นมากกว่าผู้จัดการส่วนตัวและนายจ้างนั่นเอง อย่างไรก็ตามต้องรอเจ้าตัวออกมาชี้แจงอีกที